เอาละครับ ตัวเกมก็ได้ประกาศนะครับว่า map น้ำแข็งจะเข้าวันที่ แปด นี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าอุปกรณ์ใหม่ที่เข้าในตอน map น้ำแข็งมา แล้วก็ตัวพลังเวทเนี่ยมี stat อะไรน่าสนใจนะครับ แล้วก็รวมถึงมาพามาดูมอนด้วยใน map เนาะว่ามีอะไร drop บ้าง บอกเลยว่ามีของม่วง drop ด้วยนะครับ ไปครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วก็ถ้ามี SEED สามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมดีกว่าไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เซิร์ฟ Global ก็ได้ประกาศแล้วนะครับ ว่าจะเอา map น้ำแข็งเนี่ยเข้าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ วันนี้ผมเลยจะพามาดูนะครับ ว่าถ้า map น้ำแข็งเข้าเนี่ยจะมีอะไรเข้าใหม่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์พลังเวท รวมถึงของม่วงที่ drop จากมอนนะฮะ แล้วก็เรื่องของอสินค้านะครับที่ควรรอซื้อตอน map น้ำแข็งมาหรือว่านะครับควรเก็งราคากำไรราคาอะไรไว้หน่อยนิดนึงนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับและก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันเรามาดูวิดีโอนะครับในการโปรโมท map น้ำแข็งของทาง Global หน่อยแล้วกันนะครับก็ได้เตรียมไว้ให้แล้วนี่โหลดมาแล้วมาดูพร้อมกันอืมนะฮะ Snowfield เนี่ยเดี๋ยวผมจะ stop ให้ดูอะไรนะฮะนี่ชัดไหมชัดไหมชัดอยู่นะ นี่ครับ new อ่า spell infusion นะครับ and อะไร accessory นะฮะอ่า accessory นะครับอืมก็จะมีพลังเวทใหม่แล้วก็อุปกรณ์ใหม่เนาะนั่นคือหัวไหล่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสองส่วนนี้ด้วยนะครับว่าได้ stat อะไรกันบ้างนะอ่ะไปจบนะครับไปไปดูกันเอา map ก่อนแล้วกันเอา map น้ำแข็งก่อนเนาะก็ map น้ำแข็งเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่มอนห้าสิบเลยนะครับอ่ามีห้าสิบ ห้าสองนะครับห้าสิบ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับหกสิบเนาะนะครับเห็นอะไรไหมฮะเห็นอะไรไหมหกสิบมีของม่วง drop แล้วนะครับ <laughs> อ่านะครับดัน stat กันมันเลยทีนี้เนี่ยหกสองมีของ tier สองม่วง tier สอง drop แล้วนะฮะ <laughs> โอ้โหดูดิดูดิโอ้โหนะฮะถึงว่าเอ่ออัปเดตช้าแท้นะฮะเฮ้ยมีใบ skill ด้วยเหรอนะครับนี่คือ drop จากมอนเลยนะหมดเลยนะเดี๋ยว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 เฮ้ยแล้วมีแต่ของนักเวทเหรอ <laughs> นะฮะ โอ้นี่ดาบใหญ่ด้วยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาเรามาดูของ drop กันนะครับนี่เลยก็มีทั้งหัวไหล่มีเนี่ยส่วนมากจะเป็นของ tier สองเนาะนะฮะตอนอัปเดตมาก็ของ tier สองก็น่าจะราคาลงนะครับลองดูกันได้นะครับว่าใครที่จะใช้ชิ้นไหนเผื่อมีอันนี้ก็รอซื้อก็ได้นะนะผมเองก็รอซื้อมีดเหมือนกันนะครับเนี่ยมีหัวไหล่นะครับ พามาดูพามาดูนะครับ อ๋อเนี่ย tier สองส่วนมาก tier สองเยอะนะโดยเฉพาะหัวไหล่เนี่ยเยอะเยอะนี่ก็โล่ tier สองเนาะนะครับเนี่ยอุปกรณ์หูหมวกนี้นะครับผม craft ไปแล้วนะฮะ โอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับอืมส่วนมากจะเป็นของ tier สองเนาะถ้าอัปเดตมาของ tier สองก็เลยน่าจะลงนะครับเขาก็เลยน่าจะอัปเดตช้าหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้เรื่องของของเนาะนะครับก็ส่วน stat ของมอนนะครับ stat ของมอนนะครับก็ตามเลเวลเลยนะครับก็ถ้าใครปัจจุบันเนี่ย อืมตอนนี้มอนเรามีอยู่สองกลุ่มก็คือใน map ทั่วไปกับสมรภูมิเนาะโหดสุดก็แค่ในสมรภูมินะครับแต่ stat เนี่ยเนี่ยถ้าเริ่มต้นห้าสิบอ่ะอ่าก็ประมาณป้องกันสองร้อยเจ็ดสิบเนาะนะครับแม่นสองร้อย สองร้อยเดี๋ยวนี้น่าจะเหลือสองร้อยสี่สิบก็น่าจะโดนแล้วนะครับอืมแต่ถ้าตามสมรภูมิก็สองร้อยหกสิบเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ใกล้เคียงกับ map ทั่วไปเลยนะครับอ่าถ้าเลเวลมันเยอะกว่าก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นไปหน่อยเนาะป้องกันแม่นยำนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างมอนหกห้านี่ก็ สามร้อยทับสามร้อยก็ตีสบายแล้วนะครับสามร้อยทับสามร้อยรวม พี วี อี นะรวม พี วี อี นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับเรื่องของ map อ่าก็ stat ก็คล้ายๆใกล้เคียงกับพวก map ทั่วไปเลยกับสมรภูมิเลยนะครับผมก็เลเวลมันต่างกันก็บวกลบบวกลบเอานะครับประมาณนี้นะครับต่อมานะนะครับอุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามานะครับเรามาดูอุปกรณ์ก่อนเลยแล้วกันนั่นก็คือหัวไหล่นะฮะหัวไหล่นะฮะ อ่าหัวไหล่นะ พามาดูครับก็หัวไหล่เนี่ยจะสามารถสร้างได้แล้วก็ drop ได้ตามแบบน้ำแข็งเมื่อกี้เนาะนะครับแล้วก็แยกเป็นสามสายแบบนี้เลยครับในการสร้างวินัยนะครับอ่าพุ่งทะยานแล้วก็รุ่งรุ่งเรืองปะ รุ่งเรืองไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่งเรืองปราดเปรื่องปะ เออเออเออสักอย่าง <laughs> นะครับก็แบ่งเป็นสามสายเหมือนเดิมนะครับหัวไหล่นะครับอืมนี่นะครับถามว่ามันจะมีทั้ง tier หนึ่ง tier สองเนาะของฟ้านะครับอ่า tier หนึ่งนี่ก็บวกแม่นนะครับ up ถึงสามนี่ก็บวกสิบเอ็ดเนาะนะครับแต่ว่า stat รองเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับอุปกรณ์ชุดตัวอื่นเลยนะครับที่บวกเลือด max เลือดเนาะ max เอ็ม พี เนาะสายนี้ก็เลือดกับ เอ็ม พี นะฮะอืมสายนี้ก็เลือดกับ เอ็ม พี เนาะนะครับอ่าสายนี้ก็ max เอ็ม พี นะครับเนี่ยนะครับตามปกติเลยนะครับของ tier หนึ่งเนาะต่อมา tier สองนะครับบวกอะไรบ้างนะครับ tier สองของสายวินัยเนี่ยชิ้นนี้นะก็อ่าป้องกันเนี่ยจะเยอะกว่าของ tier หนึ่งอยู่ที่สามเนาะแล้วก็ อ่ะตัว stat รองที่น่าสนใจอันนี้คือ เอ่อ ต้านทานเอฟเฟกต์ต่างๆนะเอฟเฟกต์ด้านลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้เป็นลด damage เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มนะนะครับอ่าก็เยอะนะนะครับต่อมาสายพุ่งทะยานนะครับพุ่งทะยานนะครับก็บวกในส่วนของ damage พื้นฐานส่วนออฟบนนี้ก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับเท่ากัน เท่ากันโอเคนะครับแม่นเท่ากันแล้วก็ตัวอันนี้ก็เหมือนกันนะครับต้านทานต้านทานเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็อันนี้บวก damage พื้นฐานสองเนาะสองเองเหรอนะฮะ <laughs> นะต่อมาอันนี้บวกในส่วนของฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับ อืมเนี่ยฟื้นฟู เอ็ม พี เจ็ดนะฮะ เอ็ม พี เจ็ด เนาะแล้วก็เหมือนเดิมครับต้านทานเอฟเฟกต์นะครับด้านลบนะครับแล้วก็แม่นสิบสี่รวมกันแล้วได้สิบสี่เหมือนเดิมเนาะก็ลองดูได้ว่าจะเลือกอันไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะใช้ตัวตัวลด damage กันเยอะนะนะครับเดี๋ยวถ้าใครสาย damage จ๋าอาจจะไปพื้นฐานแต่ damage พื้นฐานมันได้น้อยได้แค่สองแต้มเองแต่นี้ได้ต้องเจ็ดนะครับเป็นผมผมเอานี้นะนะครับเลือกแล้ว <laughs> นะครับส่วนวัตถุดิบในการสร้างก็ตามสายเลยครับก็วินัยก็เหล็กเนาะนะครับอันนี้ก็แร่คอร์สนะครับพุ่งทะยานแร่คอร์สอันนี้ก็เอ่อเอ๊ะอันนี้ไม่ใช่แร่คอร์สอันนี้หนังหนังหนังโทษทีฮะอันนี้หนังนะครับอันนี้เป็นขนนะครับถ้าจำไม่ผิดขนนะครับก็ลองดูผมคิดว่าตัวลด damage น่าจะขายดีสุดนะ อย่าเพิ่งเก็งนะอย่าเพิ่งเก็งนะครับอย่าเพิ่งเก็งกำไรตัวเหล็กนะนะมันมาต้องปลายเดือนนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของหัวไหล่ก็ ถ้าทำ tier สองก็บวก stat แม่นมาต้องสิบสี่เลยนะนะครับ ผมคิดว่าเป็นการก้าวกระโดดอย่างหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าได้แม่นมาสิบสี่เนี่ยก็ขยับมอนขึ้นไปอย่างน้อยเวลหนึ่งอ่ะเออเวลสองเวลได้เลยนะครับก็สิ่งที่ต้องทำตามมาก็อาจจะเป็นแม่นยำเอ้ยป้องกันแล้วก็ตัว damage กันด้วยนะฮะก็ลองดูนะครับของพวกนี้น่าจะแพงขึ้นนะครับ อาจจะไม่แพงขึ้นหรอกอีกนานนะฮะเพราะช่วงนี้ของลงนะครับอ่ะอันนี้คือส่วนแรกครับต่อมาในส่วนของพลังเวทนะครับพลังเวทอ่ามีเข้ามาใหม่ด้วยเนาะเมื่อกี้ก็บอกแล้ว spell อะไร infusion นะ spell infusion ก็คือพลังเวทนี่แหละนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเอาเข้ามาห้าสล็อตแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับแต่ stat ผมดูมาคร่าวๆแล้วนะครับที่จะมีมาให้ใช้กันนะครับก็อันล่างสุดเนี่ยจะเป็น damage พื้นฐานเจ็ดเลยนะเจ็ดเลยนะฮะบอกเลยว่าเจ็ดเลยนะครับ <laughs> อ่าแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าหินหาจากไหนแล้วก็ stat ที่น่าสนใจก็นี่ครับป้องกันสามเนาะแล้วที่เหลือก็เป็นเกี่ยวกับอันนี้ damage อ่า damage skill นะครับอะไรประมาณนี้แต่นี้ได้ป้องกันเพิ่มสามแต้มแล้วก็ damage พื้นฐานเนาะถ้าเป็นสีม่วงนะฮะก็ลอง เตรียมตัวเตรียมงบเตรียมเพชรกันไว้ได้นะครับต่อมาอันนี้นะครับอันนี้ก็ป้องกันเหมือนกันป้องกันสามแล้วก็ stat ม่วงจะเป็นสามนะครับป้องกันสามเหมือนกันนะฮะแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้อันนี้ลด damage ลด damage สิบนะครับ นะฮะอันนี้ช่องสองเนาะใช้สีเขียวนะครับแล้วก็ต่อมานะฮะสีฟ้าได้อะไรบ้างได้แม่นครับแม่นสามแล้วก็ได้แม่นตรงนี้อีกสามอีกเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็น damage พื้นฐานห้านะครับอ่าอันนี้จำได้จำได้นะครับต่อมา อันนี้อันที่สี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันโอ้โหป้องกันสี่เลยเหรอ ป้องกันสี่เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลด damage เดี๋ยวขอดูอ่าอ่าใช่ใช่ อันนี้โอ้โหเดี๋ยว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 ลด damage ยี่สิบ <laughs> จริงปะเนี่ย ลด damage ยี่สิบโอ้โอ้โอ้ my god นะฮะ แล้วก็อันนี้ป้องกันสี่ลด damage ยี่สิบเลยเหรอ <laughs> อึ้งอึ้งแป๊บนึงครับอึ้ง <laughs> นี่คิดว่าดูดูดูมาก่อนแล้วนะ นะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเป็น damage อาวุธนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน เป็น damage แหละ ข้างล่างเหรอ โอเค damage อาวุธครับ อันนี้เป็น damage อาวุธสิบเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแม่นสี่นะครับ แล้วก็ อ่ะ ที่เหลือน่าจะเป็นเอฟเฟกเป็น orb อะไรต่างๆนะครับ อ่ะ เนี่ยฮะ ที่น่าสนใจเนี่ย แม่น แม่นสี่แล้วก็อันนี้ damage อาวุธสิบนะ นะครับ อันนี้คืออันสุดท้ายประมาณนี้ครับ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาเข้าสล็อตมาหมดเลยหรือเปล่า เพราะว่าปัจจุบันตัวละครเกาหลีตัวนี้เนี่ยเวลห้าสามแหละนะครับเขาก็คือปลดหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะเพิ่มหรือเขาอาจจะไม่เพิ่มอันนี้แต่จะเพิ่มอันนี้หรือเปล่านะครับ ก็คือตอนนี้ของ global จะมีอยู่แค่เวลห้าสองเนาะ แต่ว่าของเกาหลีจะมียันเวลห้าสี่เลยนะครับในการปลดล็อกพลังเวทเนาะ ถ้าเป็นอีกสองตัวใหม่เนาะ ถ้าตัวนี้สองตัวนี้เข้ามาก็จะได้ orb ในส่วนของอันนี้ป้องกันป้องกันสามนะครับ แล้วก็อันนี้ ลด damage สิบสองสูงสุดสิบสอง อันนี้ไม่แน่ใจอะว่าอะไรนะครับ แปลให้ก็ได้ <laughs> กลัวช้าน่ะ เออโอเคเก้านาทีแล้ว นะฮะอันนี้โอกาสต้านคีนะฮะต้านทานคีนะครับ โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้นะครับ เอ่ออันนี้เป็นเกี่ยว พี วี พี อ่ะอันนี้ป้องกัน พี วี พี แม่นยำ พี วี พี ครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวพวกอ่าตัวศรัทธานะครับหกหกอันนะศรัทธาหกอัน แล้วก็อันนี้ได้อะไร โอกาสติด critical อันนี้เป็น critical สามเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะ ได้เป็นเปอร์เซ็นต์เลยเอ้ยเจ๋งอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ พลังเวทห้าสี่เนาะ ส่วนนี้เอ่ออันนี้ไม่ทราบนะครับ ว่าจะเข้าเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ไม่รู้ อ๋อ อันนี้เป็นเกี่ยวกับหอคอย คอนเทนต์หอคอย ยังไม่มา ยังไม่มานะครับ ของของ global เรามายังไม่มา เอาละครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมาบอกว่าตัวลูกแก้วที่ใช้ในการสุ่มออฟเนี่ย ได้มาจากไหนนะครับ หามาจากไหนนะครับ ก็ถ้าไม่รวมกับเอาเพชรไปซื้อแพ็คของตัวเกมที่มาขายนะนะครับ ก็จะมีอยู่สองวิธีก็คือเอาแต้มนะครับมาแลกร้านสนับสนุนนะครับ อ่านะครับ ร้านสนับสนุนกับอีกสองก็คือ craft เอานะครับ อ่ะ งั้นมาดูมาดู craft ก่อนเนาะ ก็ในการ craft เนี่ยจะต้องใช้เกล็ดน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับในการ craft ตัวนี้หาจากไหนนะครับ เราจะได้จากการที่นะครับ เราทำ quest รายวันนะครับ นี่ แปลว่า map น้ำแข็งมาเนี่ย quest รายวันตัวที่เป็น map ของ map ใหม่ก็ต้องมาด้วยนะครับเนี่ยการทำ quest รายวันแต่ละ quest เนี่ย ก็จะได้ตัวเกล็ดน้ำแข็งด้วย เราตีได้ถึงไหนนะนะครับยิ่งใครตีมอนระดับสูงได้ก็ยิ่งมีเกล็ดน้ำแข็งเยอะนะครับโอเคนะครับเนี่ยเราเราก็สำเร็จ quest แล้วเราก็ไป craft นะครับนี่เลยนะครับ นี่นี่ ผิดอันผิดอันนะครับนี่เลยเราก็มา craft นะครับสีเขียว ยี่สิบ ชิ้นนะครับต่ออันต่อเม็ดเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับใช้แลกกับร้านสมรภูมินะครับนี่เลย นะครับก็ใช้แลกได้นะครับ สิบเม็ดห้าร้อยเหรียญนะฮะ คุ้มไหม <laughs> เอาเก็บไว้แลก artifact ดีกว่าเนาะนะครับเหมือนคลิปที่ทำก่อนหน้านี้นะนะครับประมาณนี้เลยนะครับวิธีการหาตัวนี้เนาะนะครับประมาณนี้ครับ นะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือส่วนที่เข้าใหม่สองอันก็คืออุปกรณ์แล้วก็ อืมพลังเวทนะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วถามว่ามีผลกับตลาดยังไงนะครับสิ่งที่ผมเตรียมตัวนะครับก็คือผมจะไม่ซื้อของ tier สองบางอันนะครับที่มัน drop ใน map น้ำแข็งอย่างเช่นอาวุธหลักของผมเนาะที่ drop ใน map น้ำแข็งผมกะว่าไม่รอซื้อถูกๆหรือไม่ก็รอซื้อบวกเจ็ดบวกเอ้ยบวกแปดบวกเก้าเลยนะครับเพราะว่าอ่ามันจะน่าจะ drop เยอะขึ้นเนาะแล้วก็อย่างถุงมือถ้าใครเล่นสาย damage ถุงมือนี้ damage พื้นฐานสามแล้วก็ damage อาวุธก็น่าสนใจนะครับสมมติถ้าผมจะย้ายไปสาย damage เพิ่มเงี้ยแบบป้องกันพอแล้วก็อาจจะซื้อใช้นะครับแล้วก็เนี่ยพวกเอ่ออะไรเอ่อพวกหัวไหล่อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ อาจจะรอซื้อหรือว่า ก็ถ้าอัปเดตเข้ามาผมก็คงมาฟาร์ม map น้ำแข็ง เยอะเลยล่ะ <laughs> เพราะว่าของ drop น่าสนใจโดยเฉพาะหัวไหล่เนี่ยเพราะหัวไหล่คนยังไม่ค่อยมีใช่ไหมครับอ่าคนก็ต้องหาซื้อนะครับน่าจะเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆในช่วงที่อัปเดตมาใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะอาจจะอยากจะเร่งเวลตัวเองให้เวลห้าสิบห้าเนาะเพื่อจะไปฟาร์มหกสิบนะครับแล้วก็เร่ง stat ตัวเองด้วยไปฟาร์มหกสิบให้ได้นะเพราะว่าหกสิบมีของม่วง drop แล้วพูดเหมือน drop ง่ายเลยเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของอ่าสิ่งที่ผมรอซื้ออยู่นะครับก็เป็นพวกอาวุธหลักเนี่ยแหละกับพวกหัวไหล่นะครับก็ประมาณนี้นะครับชุดบางอย่างก็มี tier สองที่ผมต้องการด้วยเหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามี SEED สามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับแล้วก็สามารถเจอกับผมได้ในช่วงเย็นเนาะเล่นทุกวันนะครับเจอใน live stream ได้นะฮะหรือใครอยากดูเซิร์ฟเกาหลีเพิ่มเติมก็มาเจอใน live stream ได้นะครับวันนี้อเล้งขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันนะฮะในเซิร์ฟ Global นะครับ